สวัสดีครับผมผมฤทธิ์มิตซูนะครับวันนี้อยู่ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทเหมือนเดิมครับผมตอนนี้กระแสของรถไฟฟ้ากำลังมาแรงนะครับก็ถือว่าถ้าเทียบกับรถน้ำมันต่อระยะทางในการเดินทางแน่นอนครับรถไฟฟ้าประหยัดกว่าแน่นอนแต่ข้อกังวลอีกหลายๆท่านสำหรับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ maintenance หลังการขายหรือราคาขายต่อที่มันจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับหรือค่าแบตเตอรี่ที่ แพงมหาโหดรวมทั้งประกันภัยนะครับที่จะรับประกันอะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็นข้อกังวลทั้งหมดเลยนะครับแต่ยังมีหลายท่านนะครับก็อยากได้ feeling ของการขับรถแบบรถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นรถ HEV นะครับรถไฮบริดหรือรถ HEV ของเราตอนนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับลูกค้าในช่วงนี้นะครับในส่วนของมิตซูของเราก็จะมีตัว Xpander นะครับทั้งรุ่น Cross และรุ่น จี ที นะครับก็เป็น HEV เป็นรถไฮบริดนะครับผมซึ่งข้อดีของรถไฮบริดก็คือลูกค้าไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับแค่เติมน้ำมันวิ่งเติมน้ำมันวิ่งได้ทั้งการประหยัดน้ำมันแล้วก็ feeling ของการขับรถไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นจุดเด่นของตัว HEV หรือไฮบริดของเรานะครับผมและที่สำคัญโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือเราสามารถที่จะเลือกเป็นฟรีดาวน์ให้ได้เลยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องเสียเงินดาวน์เลยสักบาทนะครับพร้อมทั้งเราแถมชุดแต่งให้จัดเต็มเลยนะครับและที่สำคัญเข้าศูนย์บริการไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับฟรีของเหลวเคมีภัณฑ์ฟรีค่าแรงนะครับผมห้าปีแสนโลเลยนะครับและที่สำคัญแบตเตอรี่ของเราตัวนี้ รับประกัน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางรวมทั้งระบบไฮบริดก็รับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับคุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพื่อที่จะทดลองขับหรือสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า นะครับผมฤทธิ์มิตซูวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ